เดี๋ยวนะทำให้ผมร้อง อ้า
เมื่อกี้มีใครเห็นไอ้นี่ปะไอ้เกาะของ WTR ปะโอ้โห
โอ้โหไม่ใช่เกาะพี่อะ
เย็ดเจ้
หมาโค้ดเซเว่น
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งยิงโคตรแรง
เอ้ยเดี๋ยวงั้นผมไปเปลี่ยนก่อนเลยดีกว่าง่ายดี
เนี่ยประมาณบิวเนี้ยผมอะกรอบมันอะ
ไอ้เหี้ยมันชุดแทงเลยนุ้ย
สีมาก ใช่
น่ะ ต้องลองต้องลองอยากรู้
อยากชุด
เย็ด
ต้องลอง
แทงอะ
เย็ดเข้แปะหมีด้วยโคตรโหด
พี่ตีเดี๋ยวพอจะเข้านะแป๊บ
ใส่ข้าวอะไรเราก็อยู่ตี้เดียวกัน
ไม่ใช่เฟิร์สออกก่อนไง อ้าว เฮือ ตามเอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอีกแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ยมายังไงวะน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
TK OTK พา OTK มาด้วย
โอ้ยโอ้ยไอ้เฟิร์สนี่เวอร์เลย
ไอ้เหี้ยกำลังยืนคุบถอยกันเลย
โอ้ แล้วดา ตาบอลน้าอย่างหนานะบอกเลยอะ วิ่งไปเกือบจะถึงหน้าประตูอยู่แล้วเมื่อกี้
อ้าวกูไอ้เหี้ยเป็นโรคในนี้ตายซะไอ้แบงค์ไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่ให้ป้อมปืนยิงดีกว่าโดนพวกมันยิงพี่